กำลังเดือดเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้มจืดกระดูกหมู เรียบร้อยนะคะ ซุปกระดูกหมู ต้มจืดกระดูกหมูใส่ผักดอง ผักกาดดองง่ายๆค่ะฉบับบ้านๆสามีนกกิน กินง่ายๆ เป็นฝรั่งที่กินอะไรก็ได้ นี่ค่ะ นกจะแบ่งทำต้มเล้งนะคะพรุ่งนี้นกจะเอาอันเดียวกันนี่แหละค่ะทำต้มเล้ง นี่ค่ะหม้อแกงเดียวทำได้หลายอย่าง วันนี้ไปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ นี่คือร้านขายเนื้อสัตว์ในต่างแดนนะคะ ในอังกฤษก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อังกฤษเขาเรียก butcher นะคะสำหรับขายของพวกนี้ ก็จะมีหมู ราคาตามนี้ค่ะ เนื้อมีกี่ชั้น หมู แล้วแต่ กิโลเท่าไหร่ แล้วแต่ค่ะ พวกจอยพวกนี้ก็เอาไปทำกินได้เลย มีกระดูกหมูด้วยร้านนี้นกไปซื้อกระดูกหมูประจำ อันนี้ก็เป็นเครื่องย่าง ไก่ย่างที่ทำเสร็จแล้ว2แพ็ค5ปอนด์แล้วก็มีเบคอนค่ะ เบคอนจอยก็แล้วแต่ราคาแตกต่างกันไป ก็ประมาณ400ตัวนี้นะคะ ก็ประมาณ400น่าจะประมาณเกือบ2โล มันก็ออกจะรสชาติเค็มๆหน่อยนะคะแบบสเต็กพวกซอสเจต่อโลต่อแพ็คอะไรก็ว่ากันไป ไก่กิโล อกไก่กิโลละ5ปอนด์75 5ปอนด์75ก็ประมาณเท่าไหร่อะ200กว่าบาท ดูความเยอะของแพ็คเขาก็จะมีราคาพวกโปรโมชั่นก็บอกเลยค่ะ ราคาต่างๆ เขียนไว้ตัวใหญ่ๆ ซื้อหมูสามชั้นมา อันนี้2ชิ้นนะคะ ราคาประมาณ20ปอนด์ 20ปอนด์ค่ะ เป็น3ชั้นเลย นี่ เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกินกันดี นี่ค่ะ แล้วนกก็ได้อันนี้มาค่ะ เป็นผักกาดดองนะคะ ผักกาดดองเหมือนกัน กะหล่ำดองเลย แต่ก่อนนะนกซื้อของไทยเนาะแต่ว่าของไทยอ่ะ กระป๋องมันเล็กนิดเดียวเอง อันนี้เป็นหัวนะคะ ทุกคน ครึ่งหัว คือหนักมาก ราคา3 ปอนด์ค่ะ 3 ปอนด์ตีเป็นเงินไทยก็ ประมาณ150ค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่เลยเดี๋ยวจะดูว่ามาจากประเทศไหนเอ่ย หาอยู่หาอยู่ มาจากประเทศไหนมาจากประเทศไหน จาก North Macedonia แมซิโดเนียคือที่ไหนอะ เป็นการนำเข้า มาในอังกฤษนี่นะคะ เขาจะมีตา มีทุกอย่าง มิฉะนั้นกับข้าวหม้อหนึ่งก็คือ มาจากหลากหลายประเทศค่ะ มาจากหลากหลายประเทศ นี่ค่ะ อันใหญ่นะคะ แล้วก็หนักด้วย น่าจะประมาณกิโลหรือเปล่า แน่นๆ รสชาติดีมากค่ะ นกรับประกันเลย ยี่ห้อนี้รับประกันเลย แล้วก็อันนี้ที่ได้มาอีกอันนึง นกชอบมาก นี่ค่ะมะเขือเทศเนี่ยค่ะ มะเขือเทศที่แบบว่ากลิ่นหอมมากค่ะ ลูกใหญ่ และกลิ่นหอมมากแบบ มะเขือเทศสดค่ะ กินกับพวกสลัดหรือว่าต้มจืดอะไรพวกเนี้ย ยำ มะเขือเทศ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นกไม่รู้ว่าทำไมในวิดีโอมันดูขาวๆแต่ว่ามัน สีสวยมากนะคะของจริง ไอ้นี่ก็ต้มอู้ร้อนแล้ว นี่ นกต้ม ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ นิ่มหมดแล้วค่ะ พวกนี้นิ่มหมดแล้ว เดี๋ยวจะใส่กะหล่ำลงไปนะคะ นี่ ใส่ลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาคนๆ กระดูกหมูเปื่อยหมดแล้วนะคะ นี่ เนี่ย ผักกาดดองอ่ะ มันเปรี้ยวมาก ดูหน้านก นี่ค่ะ เหมือนของตานกพิราบเลยนะคะ อันเนี้ยที่เขาดองมาน่ะ เหมือน รสชาติเหมือนกันเลยแต่ว่าเขาเปรี้ยวเขาออกเปรี้ยวกว่า แต่ว่า นกพิราบบ้านเราอ่ะมันออกหวาน กรอบมาก แล้วก็หมูนกนะ คือนกทำหมูแบบต้มจนยุ่ยเลยนะคะ ดู เปื่อยแบบ เปื่อย เปื่อยสำหรับนกคนฟันไม่มี เปื่อยค่ะ นุ่ม ไปกินข้าวกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย